กระทรวงสาธารณสุขได้พัฒนาแนวทางการกำหนดและปรับปรุงอัตราค่าบริการสาธารณสุขของหน่วยบริการในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขตั้งแต่ปี พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน สำหรับให้หน่วยบริการนำไปพิจารณากำหนดอัตราค่าบริการแก่ประชาชนผู้มารับบริการทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้เหมาะสม สะท้อนต้นทุนที่แท้จริง และครอบคลุมรายการของการให้บริการในปัจจุบันในปีงบประมาณ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง คณะกรรมการพัฒนาอัตราค่าบริการสาธารณสุข มีบทบาทหน้าที่กำหนดนโยบาย แนวทาง หลักเกณฑ์ กำกับติดตาม และควบคุมการพัฒนาอัตราค่าบริการ สอง คณะอนุกรรมการพัฒนาอัตราค่าบริการสาธารณสุข มีบทบาทหน้าที่กำหนดหลักการแนวคิด ในการจัดทำมาตรฐานต้นทุน โดยใช้หลักการคิดต้นทุนฐานกิจกรรม Activity Based Costing และกำหนดต้นทุนค่าแรง ค่าวัสดุ ค่าครุภัณฑ์และสิ่งก่อสร้าง สาม คณะอนุกรรมการกำหนดและปรับปรุงอัตราค่าบริการสาธารณสุขรายหมวด โดยจัดทำต้นทุน และกำหนดอัตราค่าบริการ เพื่อเสนอต่อคณะกรรมการพัฒนาอัตราค่าบริการสาธารณสุข ได้จัดประชุมทั้ง สิบสอง หมวด และประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งได้กำหนดรายการ รายละเอียดกิจกรรม และการคิดต้นทุนรวมของรายการ สี่ จัดทำรหัสมาตรฐานของรายการอัตราค่าบริการสาธารณสุข ห้า จัดทำฐานข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับอัตราค่าบริการให้เป็นปัจจุบัน และสามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับกองทุนสุขภาพอื่นๆ และได้เผยแพร่ข้อมูลอัตราค่าบริการผ่านทางเว็บไซต์กองบริหารการสาธารณสุข ด้วยงบลงทุนของประเทศมีจำกัด จึงได้มีการดำเนินการพัฒนาโครงการร่วมลงทุน ระหว่างรัฐและเอกชน ด้านโครงสร้างพื้นฐาน และบริการสาธารณะ ภายใต้พระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องดังนี้ พระราชบัญญัติการร่วมลงทุน ระหว่างรัฐและเอกชน พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีการดำเนินการสองโครงการดังนี้ หนึ่ง โครงการศูนย์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข กรมการแพทย์ สอง โครงการอาคารสนับสนุนทางการแพทย์ สิบเจ็ด ชั้น โรงพยาบาลระยอง โดยรายงานความคืบหน้าปัญหาอุปสรรค ต่อสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจทุก หก เดือน พระราชบัญญัติที่ราชพัสดุ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีแผนดำเนินการ สาม โครงการดังนี้ หนึ่ง โครงการศูนย์การแพทย์เฉพาะทาง โรงพยาบาลหาดใหญ่ สอง โครงการอาคารบริการทางการแพทย์และที่จอดรถ โรงพยาบาลราชบุรี สาม โครงการศูนย์การแพทย์แบบพรีเมียมเซอร์วิส โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ได้มีการแต่งตั้งและจัดประชุมคณะทำงานจัดทำแนวทางการดำเนินโครงการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนกรณีการใช้ที่ราชพัสดุโดยมีผู้อำนวยการกองบริหารการสาธารณสุขเป็นประธานการประชุมและเห็นชอบให้จัดทำหนังสือหารือกรมธนารักษ์เรื่องการมอบอำนาจให้สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นเจ้าของโครงการร่วมลงทุนและคัดเลือกเอกชนซึ่งขณะนี้รอคำตอบจากกรมธนารักษ์ ปัจจุบันอุบัติการของผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายที่สามารถเข้าถึงบริการทดแทนไตเพิ่มจำนวนมากขึ้นพร้อมไปกับการที่มีหน่วยไตเทียมเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วจึงได้มีการพัฒนาการจัดบริการศูนย์ฟอกเลือดผู้ป่วยไตวายเรื้อรังด้วยเครื่องไตเทียมในโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุขโดยได้ดำเนินการจัดประชุมคณะกรรมการพัฒนาประสิทธิภาพการจัดบริการฟอกเลือดผู้ป่วยไตวายเรื้อรังด้วยเครื่องไตเทียมโดยมีผู้อำนวยการกองบริหารการสาธารณสุขเป็นประธานคณะกรรมการและได้จัดประชุมจำนวนสองครั้งผลการดำเนินงานปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่ง ร่างแนวทางปฏิบัติสำหรับการจัดบริการศูนย์ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมในโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุข สอง แนวทางขอบเขตโครงการการจ้างเหมาบริการการจัดบริการศูนย์ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมในโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุขและ สาม จัดทำฐานข้อมูลการเปิดบริการศูนย์ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุข ด้วยปัจจุบันความก้าวหน้าในการพัฒนาเทคโนโลยีทางการแพทย์เป็นไปอย่างรวดเร็วหน่วยบริการได้มีการจัดบริการตรวจวินิจฉัยทางรังสีวิทยาขั้นสูงโดยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์และเครื่องตรวจด้วยสนามแม่เหล็กแรงสูงจึงได้มีการพัฒนาประสิทธิภาพสำหรับการจัดบริการตรวจวินิจฉัยทางรังสีวิทยาขั้นสูงเพื่อให้สามารถนำไปประยุกต์ใช้เป็นแนวทางในการบริหารจัดการได้อย่างมีคุณภาพและมีมาตรฐานต่อไปโดยได้มีการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง จัดประชุมคณะกรรมการพัฒนาประสิทธิภาพการจัดบริการตรวจทางรังสีวินิจฉัยด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงโดยมีผู้อำนวยการกองบริหารการสาธารณสุขเป็นประธานคณะกรรมการเพื่อจัดทำแนวทางปฏิบัติสำหรับการจัดบริการการตรวจวินิจฉัยทางรังสีวิทยาขั้นสูงด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์และเครื่องตรวจด้วยสนามแม่เหล็กแรงสูงและได้จัดทำคู่มือแนวทางปฏิบัติดังกล่าวแจ้งเวียนให้หน่วยบริการทุกแห่งถือปฏิบัติพร้อมเผยแพร่ทางเว็บไซต์กองบริหารการสาธารณสุข สอง ต้นแบบการจ้างเหมาบริการเกินหนึ่งปีของการจัดบริการตรวจวินิจฉัยด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ซี ที สแกน โดยมีโรงพยาบาลเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นต้นแบบและได้มีการลงพื้นที่ให้ความรู้ในการจัดทำร่างขอบเขตของงานจ้างเหมาบริการและได้มีการนำแบบจำลองการคิดต้นทุนและค่าใช้จ่ายมาประยุกต์ใช้วิเคราะห์ค่าจ้างที่ต้องจ่ายให้กับเอกชน สาม ได้จัดทำฐานข้อมูลการจัดบริการตรวจวินิจฉัยทางรังสีวิทยาขั้นสูงโดยมี สาม ฐานข้อมูลดังนี้ หนึ่ง ฐานข้อมูลการจัดบริการตรวจวินิจฉัยด้วยเครื่อง ซี ที สแกน สอง ฐานข้อมูลการจัดบริการตรวจวินิจฉัยด้วยเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ สาม ฐานข้อมูลวิชาชีพบุคลากรด้านรังสี จากการดำเนินการพัฒนาประสิทธิภาพ การจัดบริการการตรวจวินิจฉัยด้วยเครื่อง ซี ที และ เอ็ม อาร์ ไอ จะทำให้ผู้รับบริการได้รับการเข้าถึงการบริการอย่างมีคุณภาพ มาตรฐาน และหน่วยบริการสามารถบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ชัดเจน โปร่งใส เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นการจัดบริการเอง หรือการจ้างเหมาบริการจากเอกชน